มาเลยครับลูกค้าตอนนี้ของมาแล้วอยู่ข้างหลังเรามีจำนวนจำกัดนะฮะรุ่นนี้นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทเงินสดเท่านั้นนะครับผมคือรุ่น ZL เก้าสองหก แอล นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์หรือ เจ็ดสิบสี่ แรงม้าเลยทีเดียวอ่ะก๊อฟขึ้นเลยอ่ายกขึ้นลงเลยตัวนี้มาพร้อมกับยกเทนะครับผมยกเท สองจุดเจ็ด นะครับผมแต่ถ้ายกสูงนั้นประมาณเท่าไหร่นะสามเท่าไหร่นะสามเมตรเจ็ดอ่าถ้ายกยังไม่เทสามเมตรเจ็ดเลยนะครับแต่นี้ยกเท นับจากปลายบุ้งกี๋ประมาณสองเมตรเจ็ดตัวนี้เหมาะกับตักหินตักทรายในร้านก่อสร้างอะไรที่ใช้ไม่เยอะอย่างนี้เอาไปเลยนะครับบุ้งกี๋ขนาด ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก คิว แน่นๆอย่างนี้นะครับผมเครื่องดีเซลเครื่องยนต์ติดเทอร์โบมาให้ด้วย ปั๊บ ลองขับหมุนหมุนหมุนหน่อยเอาไป capacity หนึ่งตันนะครับผม capacity หนึ่งตันตัวนี้นะครับเป็นระบบมีจอยสติ๊กในการควบคุมนะครับผมอ่าต้องอ่านนี้หน่อยหลายรุ่นเหลือเกินอยู่ข้างหลัง มาแค่สองตัวล็อตนี้ล็อตที่แล้วหมดไปแล้วล็อตนี้เพิ่งลงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จัดไปเลยขับโชว์หมุนเลย แต่ต้องขอกราบอภัยครับตัวนี้ไม่มีแอร์นะผมจะไม่ได้ติดแอร์ไปเพราะว่าพื้นที่ในการติดแอร์ไม่พอละแต่ถ้าจะเป็นรุ่นใหญ่ที่อยู่ข้างหลังนั้นติดแอร์ได้แน่นอนนะครับผมเห็นไหมอย่าลืมนะฮะ ห้าสิบห้ากิโลวัตต์ ใส่เทอร์โบให้ด้วยนะครับผมติดเทอร์โบให้ลูกค้าด้วยประกันนะครับผมประกันมีเต็มที่เลยครับผมหนึ่งปีเต็มๆเอาไปเลยลูกค้าประกันยังบอกยังไงไปอย่างนั้นเลยครับไม่มีปัญหาคันนี้ล่าสุดไปส่งเชียงรายมานี่เกวัดน้ำมัน ก็จะเห็นง่ายๆชัดเจนนะครับผมเป็นอย่างนี้เลย อ้าว อยากให้ดู เครื่องข้างในหน่อยเข้ามาดูได้ไหม เข้ามาเลยฮะ นี่การวางเครื่องถ่ายตรงนี้เลยฮะถ่ายตรงนี้เลย โอ้ยเครื่องร้อนแรง ถ่ายนี้แล้วหมุนมาเลยค่อยๆหมุนมา นี่คือตูดข้างหลังมันนะครับ แถมกล้องไปให้ด้วยกล้องถอยหลัง รถโฟล์คลิฟต์ยังไม่มีเลยนะรถตักมีไปให้ นะครับผม นี่เครื่องข้างหลัง อาติดเทอร์โบเทอร์โบอยู่ฝั่งโน้นเป็นก้นหอยโข่งอยู่โน้นในโน้น ปั๊มเติมเก็บสายมาอย่างดีนะครับผมเอาไปเหลือสองคันสองแสนห้าเงินสดถ้าต้องการบอกมาได้เลยนะครับผมลืมไปนะครับผมยังไม่ได้รวมแวตนะบอกคำไหนคำนั้นเอาไปเลยครับลูกค้าจัดไปครับ